สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็กำลังสิเดินทางไปซ่อมเครื่องซักผ้าอีกคือเก่านะครับพี่น้องเนาะอยู่สกลนครนะครับตอนนี้ผมออกมาเส้นนั้นบ้านวิสังมาเข้ามาทางบ้านงิ้วดอนนะครับแม่นบอกบ้านงิ้วดอนบ้าน นะครับมาทางนี้ผมสิลัดไปไอ้ไฟแดงอันบ้านเมืองทางนี้ก็เด้อบ้านนาดูไฟเขียวปุ๊บผมก็ตรงไปนะครับข้างซ้ายมือผมก็จะเป็นอ่าสกลสกลพัฒน์นะครับเนาะพี่น้องเนาะนี่ตรงไปนะครับ เอ่อถ้าว่าลูกค้าอยู่ฝั่งขวามือนะครับของผมผมจะต้องไปกลับรถอยู่พุ่นนะครับธนาคารธอสนะครับผมเนาะ เออว่าโบเสื้อนะครับพี่น้องมาอีนี้ครับ
มันมาอีหลี
บ่ได้เว้าดินเออ
เหรอ
เนี่ยนะครับ อ่าอยู่ฝั่งซ้ายมือผมจะเป็นโรงเรียนสกลพัฒน์นะครับพี่น้องเนาะอาจจะผมจะถ่ายป้ายให้เบิ่งหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวให้ไปมดถ่ายป้ายให้เบิ่งกันนะครับผมตอนหอดก่อนนะครับผมเนาะ
อ่า
เออ ผมก็จะว่าว่าไวๆเนี่ยจังหน่อยนะครับพี่น้องเออ เออ พี่สัง นี่นี่นี่ป้ายอยู่นี่นะครับ
ไป
ผมก็อาจจะถ่ายผมนะ ป้ายโรงเรียนสกลพัฒน์สนามกีฬานะครับตรงนี้สนามกีฬาเดี๋ยวนะ ผมจะถ่ายเดี๋ยวผมจะให้ให้เบิ่งนะครับว่า เนี่ยนะครับผมมานะครับอ่านี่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  อ่าเอ่อนี่นะครับสมาคมศึกษานี่นี่สกลพัฒน์นะครับนี่สกลพัฒน์เนี่ย
เรียนสกลครับ
สกลพัฒน์นะครับ สกลพัฒน์เดี๋ยวรถมาจะตามดากนะ อ่าโอเคนะครับผมก็จะไปซุดตรงอ่า ผมจะไปยูเทิร์นตรงอ่า พี่สังอันธนาคารธอสนะครับเพราะว่าบ้านลูกค้าผมอยู่ตรงอ่าอยู่ตรงข้ามใน ธนาคารธอสนะครับอยู่ตรงอ่า อันสี่แยกไฟแดงพุ่นละครับเอาละครับเอาสนี่นะครับพี่น้องไปเจอกันอยู่พุ่นละครับเพราะว่าครับหลบเป็นดำเนาะเอาโอเคครับมัน
โอเค
ก็สิฮอดแล้วนะครับป่านนี้ปิดรถไทยมา
บ๊ายบาย
ครับผม ยังไม่ทันจะจบคลิปเลย
เอาไว้เจอกันคลิปหน้า
เอาไปเจอกันตอนไปสอบพุ่นละครับเดี๋ยวฮอด